พาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศของช่วงปีใหม่นี้นะคะสำหรับการจับจ่ายใช้สอยในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คึกคักมากทีเดียวค่ะประชาชนจำนวนมากก็แห่กันไปเลือกซื้อของสดของหวานของใช้จำเป็นนะคะส่งผลให้การจราจรค่ะในเขตเมืองฉะเชิงเทรารถติดหลายเส้นทางตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ บรรยากาศวันสุดท้ายของปีมะเสงนะคะปี 2568 ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ปีมะเมียปี 2569 ปีแห่งพลังและความรวดเร็วค่ะบรรยากาศวันนี้เนี่ยเป็นการส่งท้ายอย่างคึกคักเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าประชาชนหลายพันคนจากหลายพื้นที่เดินทางไปจับจ่ายใช้สอยกันเพื่อซื้อของสดของคาวของใช้จำเป็นของหวานต่างๆไปประกอบอาหารรับประทานร่วมกันกับครอบครัวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยเฉพาะอาหารทะเลค่ะปูม้าปูทะเลปลากุ้งหมึกหอยสดๆนะคะคือเรียกได้ว่ากลายเป็นสินค้ายอดนิยมในช่วงนี้เลยค่ะถึงแม้ว่าราคานั้นจะมีการปรับสูงขึ้นกว่าปกติแต่ประชาชนก็ยังเลือกซื้อเพื่อที่จะนำกลับไปรับประทานไปสังสรรค์รับปีใหม่กัน โดยพ่อค้าแม่ค้าให้เหตุผลนะคะว่าช่วงวันหยุดยาวเรือประมงส่วนใหญ่ก็จะหยุดออกทะเลทำให้ของสดมีปริมาณน้อยส่งผลให้ราคาเนี่ยขยับขึ้นเล็กน้อยขณะที่ผักและผลไม้ตามฤดูกาลก็ยังขายดีอยู่ราคาส่วนใหญ่นั้นยังคงปกติ ส่วนด้านการจราจรเจ้าหน้าที่ต้องเร่งระบายรถหลายเส้นทางรอบตลาดเลยนะคะหลังจากมีประชาชนเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นจำนวนมากทำให้การจราจรในเขตเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยติดขัดกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ ขณะที่บรรยากาศการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่ท่าเทียบเรือเกาะลอยเพื่อที่จะข้ามฟากไปยังเกาะสีชังนะคะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีแบบนี้เนี่ยคึกคักเหมือนเดิมเลยนะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมารอขึ้นเรือกันอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะไปเคาน์ดาวน์กันบนเกาะสีชังค่ะ โดยผู้ประกอบการเรือโดยสารข้ามฟากจากศรีราชาไปเกาะสีชังต้องเพิ่มรอบการเดินเรือโดยใช้ระบบเต็มออกนะคะคือไม่ต้องยึดเวลาแล้วค่ะเต็มปุ๊บออกปั๊บเต็มออกเลยนะคะคือเมื่อผู้โดยสารเต็มจำนวนนั่งก็ปล่อยออกจากท่าทันทีเพื่อที่จะได้ระบายผู้โดยสารแล้วก็ลดความแออัดบริเวณท่าเรือ ขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่าตำรวจน้ำศรีราชาหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีราชาและฝ่ายปกครองอำเภอศรีราชาก็มาร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยเน้นย้ำให้ผู้โดยสารทุกคนสวมเสื้อชูชีพตรวจความพร้อมของผู้ขับเรือซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะจากทางผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวค่ะ